สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวันเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา กับแม่สารคามนะครับ แม่สารคามในเพื่อนฝันว่าผีเด็กน้อยมาบอก สองตัวสองคู่บนล่างนะครับ กับเลขสูตรกัมพูชา วันที่สิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ ผีเด็กน้อยสิบอกเพื่อนตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับ ข้อมูลทั้งหมดกันนนทิยาแบ่งปันมาให้ พวกที่จะทำเป็นคลิปเพื่อ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกคลิปนะครับ เพื่อนเสียมาได้เลยตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้น้องทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข ความฝันนะคะเลขความฝันของแม่สารคามกับเลขสูตรกัมพูชานะคะ แม่สารคามฝันหน่อยๆฝันบ่หลายนะคะ เพิ่นไปนอนโรงพยาบาลเพิ่นบ่สบายนะคะ นอนอยู่โรงพยาบาลฝันนะคะ ฝันว่าผีเด็กน้อยนะคะผีเด็กน้อยมาบอกเลขนะคะ บอกสองตัวบนกับสองตัวล่างนะคะ จะเป็นตัวใดนะคะจำได้แม่นนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่สารคามนะคะ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ แม่แม่หวัดดีค่ะ
ค่ะ อ่าได้แนวทางมาแล้วจ้ะแม่เพิ่งออกจากโรงพยาบาล
เอ้า เป็นหยังค่ะ
อ่ากระดูกทับเส้นค่ะ
อ๋อ
ไม่สบาย
บ่ได้ไปเฮ็ดงาน
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลค่ะ
บ่ได้ไปเฮ็ดงานเลยตอนนี้หยุดบ่
แต่ว่าฝันที่โรงพยาบาลน่ะมีผีเด็กน้อยมาบอกเลขนะคะ
อืม ไป ไปนอนอยู่โรงพยาบาลมื้อใดค่ะ
ได้สองสามมือแล้วค่ะ
อืมหายหายไวๆเด้อค่ะ
เด็กน้อย บอกเลข สองทางแล้วค่ะ
ผีเด็กน้อยบอก
ค่ะ ผีเด็กน้อยค่ะประมาณสี่ขวบห้าขวบมาค่ะผีเด็กน้อยผู้ชายค่ะ
เด้อ อืม ผีเด็ก
หก หกปีกับโต ของสุดท้ายเลยด้วยค่ะเพราะว่ามันมีเลขกัมพูชามาพร้อมกันค่ะ
ผีผี ผีเด็กน้อยบอกตัวใดก่อนแม่
หกสี่กับเก้าแปดค่ะ
หกสี่ กับเก้าแปด
ค่ะ แค่กัมพูชาสามหาง
อ่า
มีศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด
น้ำหนักเท่ากันค่ะ
น้ำหนักเท่ากัน เลขกัมพูชา อ่าพี่เล็กน้อยบอกนี่บ่บ่มีสามโตนบ่แม่
ค่ะสองหางค่ะ
เพิ่นบอกว่าจังใดแน่ค่ะ
อันนอนอยู่มาตกเตียงอะค่ะ
อ่า
ชื่อชื่อเลขชื่อเลข เลขที่ยังล่ะละ เนี่ย บ่มีเงินดอกหกสี่เก้าแปดหกสี่เก้าแปดวางเนี่ยค่ะ บอก
อืมหกสี่เก้าแปดหกสี่เก้าแปด
จ้ะ ค่ะ
ฝันช่วงเวลาจักโมงค่ะแม่
ที่สองเคิงค่ะ
อืม
พอดีฟันมาปลุกอีกแล้วพอดีก็เล่นเป็นเลยค่ะ
อืมหกสี่เก้าแปด
หลังโค้งสุดท้ายเลยนะคะมีม้วนเดียวจบค่ะ
อ๋อคลิปเดียวม้วนเดียวจบ
ค่ะ
หกสี่เก้าแปด
ค่ะ
แม่
เก้าแปด
อืมเพิ่นคือเว้าเลขสิเพิ่นคือเว้าเลขสี่ตัวร่วมกัน
ค่ะว่าหกสี่กับเก้าแปดหกสี่กับเก้าแปดบางทีนะคะ
อ๋อหกสี่กับเก้าแปดเพิ่นบ่เพิ่นบ่บอกว่าอันใดเป็นบนเป็นล่างบ่แม่
เพิ่นว่าอันหกสี่บนบางทีไหมค่ะ
อืม
เก้าแปดล่าง
หกสี่บน เก้าแปดล่าง
ค่ะ
แต่ว่าบ่มีเลขสามตัว ก็บ่แน่เด้เนาะแม่เด็กน้อยบอกบางที่หลักร้อยอาจจะเป็นหนึ่งจังใด
ค่ะ วางกันไหมค่ะ
แม่มักเพิ่นเพิ่นเน้นตัวใดค่ะ
อันอันเลขกัมพูชาบ่ค่ะ
บ่เลขเด็กน้อยนี่ไหมคะ
เลขยังไงแม่นหกสี่ค่ะ
อืมเน้นหกสี่
ค่ะ เลขกัมพูชากับน้ำหนักพอกันเด้อค่ะประมาณถึงไหมค่ะ
อ่าน้ำหนักเท่ากันนี่เพิ่นให้กลับบ่ค่ะ
อันไปกับบนล่างค่ะ
อ๋อไปกลับบนล่าง กลับบนล่าง <coughs> สรุปว่าเลขเอ่อผีเด็กน้อยบอกแม่นี่เป็นหกสี่บนเก้าแปดล่าง
ค่ะ
แต่ว่าเน้นเน้นหกสี่มันบ่ค่ะ
ค่ะ
สำหรับเลขกัมพูชานี่เป็นศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดให้ไปกลับบนล่างนนทิยาต้องถือบ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เสียงมันย้อนนะโทรศัพท์ อ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่สารคามนะคะเป็นเป็นเลขความฝัน กับเลขกัมพูชานะคะ เป็น เลขความฝันนี่เลขผีเด็กน้อยบอกนะคะเพิ่นบ่สบายนะคะ ไปนอนอยู่โรงพยาบาลบ่สบายผีเด็กน้อยมาบอกเลขนะคะ เพิ่นก็ให้แยกบนแยกล่างนะคะ ก็บ่รู้ว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงเฮาก็ทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะสำหรับเลขกัมพูชาของเพิ่นก็มีสามคู่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เพิ่นก็ให้น้ำหนักเท่ากันทุกทุกโตนะคะ เลขกัมพูชาศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนี่น้ำหนักเท่ากัน เอ่อเน้นเน้นทั่วกันทุกตัวแล้วก็ให้ไปกลับบนล่างนะคะสำหรับเลขเด็กน้อยบอกนี่ก็มีแต่ สองโตบ่มีสามโตนะคะ หรือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อาจจะ หลักร้อยอาจจะเป็นหนึ่งก็ได้หรือเป็นศูนย์ก็ได้นะคะเพราะว่าเด็กน้อย บอกอาจจะเป็นหนึ่ง หกสี่หรือศูนย์หกสี่นะคะก็บ่รู้ว่า จะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะนนทิยากับ กัตีได้ซ้ำนี่นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตีได้หลายก็นี่ลืมคอมเมนต์นะคะ สรุปแนวทางของแม่สารคามนะคะ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ เป็นเลข เอ่อเลขฝันกับเลขสูตรนะคะ เลขฝันเพิ่นนอนอยู่โรงพยาบาลนี่ฝันว่าเด็กน้อยนะคะผีเด็กน้อยมาบอกนะคะสองสองคู่นี่นะคะ บอกบน หกสี่นะคะ ล่างเก้าแปดนะคะเพิ่นบอกว่าตื่นตื่นไปซื้อเลขนะคะ ตื่นตื่นให้ไปซื้อเลขนะคะ เด็กน้อยนะคะ ให้ไปซื้อหกสี่บนเก้าแปดล่างนะคะ แต่ว่าลักษณะการซื้อเขาก็ต้องซื้อบนซื้อล่างทั้งสองคู่นะคะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้านะคะ ว่าจะออกบนหรือออกล่างนะคะ บางที่บอกให้ซื้อล่างมันอาจจะออกบน บอกให้ซื้อบนมันอาจจะออกล่างกับเป็นไปได้ทุกอย่างนะคะ สำหรับเลขสูตรเลขกัมพูชานี่ศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนะคะน้ำหนักเท่ากัน แต่ว่าก็ต้องไปกลับบนล่างนะคะ นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นนทิยาก็เป็นสะพานบุญให้ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะถ้าบ่มีข้อผิดพลาดประการใดนะคะก็พยายามจะลงให้ทุกอาจารย์นะคะให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของแม่สารคาม เลขความฝันกับเลขสูตรนะคะ ฝันเด็กน้อยผีเด็กน้อยมาบอกเลขสอง
ครับกับบางไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงที่ได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาในสารุปเลขของ แม่สารคามนะครับสำหรับผมไทยคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่สารคาม ฝันเพียงเล็กน้อยมาบอกสองตัวสองคู่บนล่าง กับเลขสูตรกัมพูชา งวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายน หกเจ็ด นะครับ ผีเด็กน้อยบอกกับหกสี่บน ก็แปดล่างเพิ่นเน้นหกสี่นะครับสำหรับเลขสูตรกัมพูชากับ ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ